อยู่เมืองนอกอยากกินอะไรก็ต้องทำเองนะ วันนี้เป็นรอบของการทำไข่เค็มนะ เรามีไอเดียนานแล้วแหละว่าอยากลองเอาไข่ไก่มาทำไข่เค็ม เพราะว่าไข่เป็ดที่เนี่ยมันหาซื้อไม่ได้เลย ไม่เข้าใจว่ามันมีเป็ดเดินไปเดินมา แต่ไม่รู้มีฟาร์มเป็ดหรือเปล่า แต่มันก็มีเนื้อเป็ดแช่แข็งขายนะ แล้วไข่เขาเอาไปไหน มันไม่มีไข่เป็ดขายเลยไข่นกกระทามี แต่ไข่เป็ดไม่มีไม่เจอเลยนะ หรือเขาเจอกันที่ไหนเราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเราลองเอาไข่ไก่มาทำนะ อันนี้แช่น้ำเกลือไว้แค่ประมาณเจ็ดวันนะก็ยังไม่เค็มได้ที่หรอก น้ำเกลือก็มันแล้วแต่ความเข้มข้นด้วยนะ ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจก็แบบเจ็ดวันเอามาชิมก่อนเหมือนเราก็ได้ แล้วก็เราทิ้งไว้ต่อประมาณ สิบถึงสิบสอง วันนะ สิบ สิบ วันเนี่ยกำลังเค็มแล้ว สิบสอง วันนี้เกือบเกือบจะเค็มเกินไปแล้วนะ ก็ต้องแบบคอยดูคอยเอามาชิมอะนะ ก็แล้วแต่ความเข้มข้นของน้ำเกลือที่แต่ละคนทำนะคะ วันนี้ก็ตำเป็นเอ่ออันนี้ทำซุปหน่อไม้ก่อน มีซุปหน่อไม้ไก่ย่าง แล้วก็ตำไทยไข่เค็มนะ นี่ซุปหน่อไม้ก็หน้าตาประมาณนี้ไม่ได้กินนานมากแล้วซุปหน่อไม้เนี่ย นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ชอบกินนะ เมื่อก่อนอยู่ไทยก็ชอบกิน มีร้านแถวบิ๊กซีสุพรรณนะเขาจะมีแบบว่า เออซุปหน่อไม้ตีนไก่ขายนะ แล้วก็มีร้านที่สมัยเรียนโรงเรียนเก่าสมัยเรียนนะนะ ข้างโรงเรียนจะมีซุปหน่อไม้ขายอร่อยมากหวานหวานนัวๆนะ มิกกี้วิ่งไปไหนอ่ะแล้วต่อมานะเรามาตำส้มตำต่ออันนี้ตำไทยไข่เค็มข้าวเลยนะเราก็ใช้ถั่วฝักยาวที่เป็นถั่วฝักสั้นของที่นี่แหละ จริงๆเขาบอกว่ามันไม่ควรกินใช่ไหมแต่ว่าเรารู้สึกว่ากินไปมันก็อร่อยดีนะแบบว่า ใส่ไปเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยอย่าใส่เยอะเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ชอบกินอยู่แล้วนึกออกปะใส่เพื่อเอากลิ่นเอาอะไรอย่างงี้มันต้องใส่มันต้องมีครบนะมะเขือทงมะเขือเทศเนี่ยอย่าให้ขาดต้องการความนัวจากมันนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกน้ำมะนาวนะแล้วก็กุ้งหงกุ้งแห้งน้ำตาลปี๊บ ถั่วลิสงอะไรอย่างงี้ต้องมีนะตำส้มตำบ้านนี้ของต้องครบนะถ้าของไม่ครบไม่ตำนะคะ เลิกปิดร้านของไม่ครบเลิก นี่คนเลคนเล ตำแบบมืออาชีพครกเคิกอะไรเอามาจากเมืองไทยนะขนมารอบที่แล้ว ซื้อที่แรกอยากได้ครกสิบสองนิ้วด้วยนะนี่มันครกขนาดปากกว้างแปดนิ้วใช่ปะแต่พออยู่ที่ร้านนะอยากได้สิบสองนิ้วมันเวอร์ดิมันเหมือนร้านส้มตำเนาะแฟนบอกว่าไม่ต้องหรอกแค่นี้เธอก็ตำไม่ทันเต็มหรอกแต่มันความเวอร์ไงความแบบว่าเราติดภาพจากที่ร้านไง อันนี้ไข่เค็มเอามาใส่มิกกี้ทีแรกมิกกี้ถามว่าไข่ให้ทำยังไงให้ปอกไข่ไหมอะไรเงี้ยนี่บอกว่าไข่เค็มปอกไม่ได้จ้ามันติดเปลือก มิกกี้ไม่เคยนะเกิดมาไม่เคยกินไข่เค็มมาก่อน แล้วก็ตามวันนี้ใส่โคลาบี้เหมือนเดิมนะคะ เรารู้สึกว่าโคลาบี้มันก็อร่อยดีนะ ไม่ไม่ติดเท่าไหร่แบบไม่ได้แบบว่าต้องเสาะแสวงหาแบบมะละกงมะละกออะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราไม่จำเป็นนะ วัตถุดิบก็ประมาณหนึ่งนะคะ วันนี้นี่เป็นไงน่ากินเวอร์อยากกินอีกแล้วเนี่ย อืมน่ากินกุ้งหงกุ้งแห้งกุ้งแห้งก็เอามาจากไทยขนมาจากไทยหมดเลย เสร็จแล้วหน้าตาอาหารวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อร่อยแซ่บอยากกินอีก อยากกินอีกเยอะๆ แล้วก็ไข่เค็มที่เหลืออีกวันหนึ่งเราเอามาต้มแล้วก็ทำเป็นยำไข่เค็มนะก็อร่อยเหมือนกันแซ่บ